ครับเราจะมาลองเครื่อง อีซูซุ 4BA1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบกัลวานาเร่งแข็งนะครับ ที่ไปปั่นน้ำปั่นไฟพวกนี้นะครับ จะเป็นระบบเร่งแข็ง เราก็จะลองน้ำให้ทุกตัวนะครับ อันนี้เครื่องสวยๆเลยครับเพิ่งมา เอาให้ฟังเสียงเลยครับผมไป โอ้โห นิ่มกิ๊บเลยครับเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่ง น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นครับ ดูน้ำมันมีกระเด็นไหม มันไม่มีกระเด็นนะครับมาดูฝั่งนี้ นี่ระบบกำมะนาเร่งแข็งมาเลย นี่กำมะนาหอบปกติครับแจ๋วครับ โอ้ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับแจ๋วครับแจ๋ว ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับจับที่ปั๊มสูบได้เลย โอเคนะครับแจ๋วครับผม โอเค